ทำไมเครื่องถมถึงมีคุณค่าแล้วก็มีคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง หรือว่าคือเป็นการอนุรักษ์นี่เขาถึงเก็บนิยมเก็บเครื่องถมเพราะเครื่องถมนี่มีคุณค่าต่อชีวิตประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับคือเป็นเครื่องใช้ชั้นสูงของ ชนแต่ละยุคแต่ละสมัยมาครับ ครับสวัสดีครับ ผมคือขอแนะนำตัวเองนะครับผมนายอุทัยเจียนสิริครับนายกสมาคมครูช่างศิลปะหัตถกรรมไทยนะครับ จะพูดถึงเรื่องเครื่องถมนะครับคือเครื่องถมนี่มันมีตั้งแต่สมัยโบราณกาลคือมันเริ่มจากที่เรารับทราบแล้วก็ได้บันทึกไว้ที่กรมศิลปากรที่เขาได้เก็บบันทึกไว้ว่าสมัยกรุงศรีอยุธยานะมีการค้าขายกับคนจีนหรือต่างประเทศหรือหลายๆประเทศก็ได้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคืออันดับแรกคือเป็นมีชื่อเสียงโด่งดังมากครับเครื่องถมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและผมคนหนึ่งที่เป็นคนนครศรีธรรมราชแต่ได้มาอยู่ที่จังหวัดนนท์นะครับ แล้วก็ได้ทำเครื่องถมมาตั้งแต่เยาว์วัยฮะจากคุณลุงคือเป็นอาชีพที่เป็นของบรรพบุรุษครับ เครื่องถมนี่ครับมีความสำคัญต่อประเทศไทยเรานี่เป็นมาเป็นเวลายาวนานซึ่งสมัยโบราณนะครับเครื่องถมนี่เป็นของชนชั้นสูงเป็นชั้นพระมหากษัตริย์ชั้นเจ้าขุนมูลนาย อย่างเราชาวบ้านธรรมดาถ้าเป็นยุคโบราณนะไม่มีสิทธิ์ใช้เลยครับ คือเครื่องถมที่เราเอ่ยมาต่อเนื่องนี่ซึ่งซึ่งได้ดั้งเดิมได้มาจาก พื้นฐานจริงๆมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและส่วนตัวผมเองนี่ได้มาอยู่จังหวัดนนท์นี่ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะยี่สิบสาม ก็มาอยู่เป็นยาวนานและได้มาเผยแพร่ ศิลปะเครื่องถมในจังหวัดนนท์เรานี่คือได้เอาลูกหลานชาวจังหวัดนนทบุรีมาฝึกอาชีพทำเครื่องถมณที่แห่งนี้และได้เผยแพร่ไป ทั่วของจังหวัดนนท์เป็นที่เลื่องลือก็เป็นที่ประจักษ์ว่าปัจจุบันนี้คือจังหวัดนนท์เรานี้ได้มีเครื่องถมเป็นที่ชื่อหน้าชูตาของชาวจังหวัดนนทบุรีนะครับ คือขั้นแรกเลยคือเขาเรียกว่าเครื่องถมนี่ต้องมีน้ำยาถม น้ำยาถมนี่คือเราต้องหลอมขึ้นมาเองโดยใช้สูตรของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน การเขียนแบบเราต้องขึ้นตามแบบแล้วต้องมาเขียนลายครับ ต้องออกแบบลวดลายซึ่งลวดลายอาจจะเป็นลวดลายสมัยใหม่หรือโบราณหรือเป็น วรรณคดีหรือจะเป็นชาดก หรือจะเป็นลายที่ว่าโบราณ อะไรก็แล้วแต่ครับเราต้องเขียนลายลงไป คือพอทำลวดลายเสร็จคือเครื่องถมต้องลงน้ำยาถมโดยที่เราเตรียมยาถมไว้แล้วลงยาถมโดยใช้ความร้อนยาถมนี่เป็นโลหะนะครับไม่ใช่เป็นสีนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือมาลงยานาทาทอง คือเขาเรียกเปียกทองนะภาษาโบราณแต่เขาเรียกทาทองสมัยยุคปัจจุบันนี้นะโดยใช้ทองคำบริสุทธิ์เก้าเก้าเก้าสี่ตัวมาผสมกับประหลอดหลอมละลายแล้วใช้ทาใช้ความร้อนเป็นตัวช่วยครับแล้วก็มาขัดมาเพลาให้เรียบร้อยตกแต่งคือเสร็จขั้นตอน ด้วยยุคปัจจุบันนี้มีคนฝึกอาชีพน้อยผมก็พยายามที่ว่าจะเอาหลักสูตรเครื่องถมนี่นะเพื่อจะเข้าไปบรรจุเป็นหลักสูตรของ กระทรวงศึกษาเพื่อได้เผยแพร่เพราะเดี๋ยวนี้คนทำเครื่องถมนี่น้อยน้อยมากถ้าเราไม่เผยแพร่ครับต่อไปศิลปะแขนงนี้จะสาบสูญนะครับคือจะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายอย่างมากตอนนี้คือมีความคิดอยู่ทุกเมื่อครับว่าทำยังไงจึงจะเผยแพร่ วิชาเครื่องถมนี้ให้หลากหลายเพื่อได้อนุรักษ์ว่าเป็นของชาติไทยเราที่ได้เก็บทนุบำรุงมาตั้งแต่บรรพบุรุษของไทยมานะครับ